พี่น้อง พี่น้องเคยดูคลิปเก่าๆผมผมเคยไลฟ์ให้ดูไปแล้วนะว่า วิธีการทำเกษตรแบบ เรามีทุนน้อยนะทำแบบไหนนะนี่เลยพี่น้องดู นี่คือกล้วย กล้วยนี่เป็นเป็นกล้วยเพาะเนื้อเยื่อจากสถานเพาะ เพาะที่สุพรรณบุรีนะส่วนเกษตรที่สุพรรณบุรี เนี่ย ผมบอกพี่น้องแล้วว่า ถ้าเรามีทุนน้อยก็ไม่ต้องซื้อมามากนะพี่น้องไม่ต้องซื้อมามาก ซื้อมาห้าต้นสิบต้นพอ เนี่ยพี่น้องดูไหม ในระยะเวลา สิบ สิบกว่าเดือนนะดูพี่น้องมันแตกหน่อ แตกหน่อเนี่ยพี่น้อง แม่มันยังไม่ออกเครือเลยนะพี่น้องดูมันออกลูก มาเนี่ย ออกลูก เนี่ย เราเอาลูกมันนี่แหละมาปลูกต่อนะพี่น้อง เราจะได้ ไม่ต้องซื้อ เราจะได้ประหยัดต้นทุน ก็คือ สมมติพี่น้องปลูกปีแรก ปลูกแม่มันไปเนี่ยปีแรก พอปีที่สองเนี่ย พี่น้องก็เอาลูกมันมาเลย ลูกมันเนี่ย ลูกมัน เอามาปลูกนะพี่น้องเนี่ยเห็นไหมมันออกลูกคู่เนี่ยอย่างเงี้ย ลูกคู่ อันนี้อย่างนี้ก็พี่น้องก็แยกเอามาปลูกได้แล้วเนี่ย เนี่ยพี่น้องแยกมาปลูกได้แล้ว ก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ หรือพี่น้องจะปลูก อะไรนะ กล้วยหอมคาเวนุนคาเวนิสอะไรที่เขากำลังดังๆกันนะ พี่น้องก็ ใช้ระบบเดียวกันนี่แหละพี่น้อง นี่คือลูกใหญ่ เราก็เอาไว้เดี๋ยวแม่มันได้เครือแล้วเราเอาลูกใหญ่ไว้ นี่ลูก ลูกลูกน้อยเนี่ยลูกลูกลูกกลางลูกเล็ก เราก็เอาลูกกลางนี้ออก ลูกกลางนี้ออกไม่ต้องไปแย่งพี่มันเอาลูกกลางนี่แหละ ขุดออกมาเลยพี่น้องเนี่ย เอาไปปลูกเลย พี่น้องก็จะประหยัดต้นทุนในการซื้อพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็น กล้วยอะไรดังๆกล้วยคงกล้วยไข่ดังๆอะไรพี่น้องที่เขาขายกันต้นละ ห้าสิบต้นละร้อยนะพี่น้องก็ใช้ระบบเดียวกันนี้แหละ ค่อยๆไปค่อยๆเป็นเราไม่มีทุน เราจะลงปุ๊บเต็มเนี่ยไม่ได้หรอก แล้วเราก็ปลูกไว้ห่างๆนะผมปลูกไว้ห่างมาเนี่ยเนาะ ปลูกไว้ห่างมาก หกคูณหกอ่ะ หกคูณหกเมตรอ่ะ เพราะว่าผมคิดว่า เดี๋ยวมันเป็นกอใหญ่แล้ว ผมจะปลูกทุเรียน ปลูกทุเรียนกับเงาะ เพื่ออาศัยร่มของกล้วยเนี่ย ที่ดูทั้งหมดมาหมดเนี้ย เขาใช้ร่มของกล้วยนี่แหละ ปลูกทุเรียนถึงรอดนะพี่น้อง ถ้าไม่มีร่มกล้วยนะ ปลูกทุเรียนส่วนมากจะตายหมด ตายหมด เพราะว่า คนที่มีทุนน้อยไม่มีปัญญาทำ ทำอะไรอุปกรณ์กันความร้อนกันแสงนะ แต่เขาให้ปลูกกล้วยเพื่อให้แผ่นดินมันเย็นปุ๊บ แล้วมันมีร่มเนี่ยผมยืนนี่ร่มละ ยืนนี่ร่มเนี่ย เอาเอาร่มกล้วย เป็นกำบัง ปลูกตอน เขาเรียกอะไรปลูกทางด้านตะวันออกของมันนะพี่น้องเนี่ยทางด้านตะวันออกเนี่ย พอเที่ยงไปแล้วมันจะเริ่มร่ม พอบ่ายโมงไปแล้วเนี่ยมันร้อนจัด แต่ว่า ร่มมันไปตกที่ทุเรียน เนี่ยถ้าผมจะปลูกผมจะปลูกตรงนี้ ปลูกทุเรียน ร่มมันจะไปตกที่ทุเรียนทุเรียนก็จะไม่ร้อนตอนบ่ายเพราะแดดมันร้อนจัดตอนบ่ายตอนเช้าทุเรียนจะได้แดดเต็มที่ บ่ายก็ร่ม นี่คือที่ผมดูมาจนหมดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมทำแล้วผมจะทำคลิป ให้ดูต่อเนื่องเลยพี่น้องตามผมไว้นะติดตามผมไว้ก็ให้ดี รับรองได้ว่า ได้รู้เรื่องกันก็เพราะงานนี้แหละจะทำคลิปให้ละเอียดเลยนะพี่น้องเอ้ย